とある魔術のインデックス、イマジナリーフェスト。
โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชิเงรุ Channel นั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Toaru Majutsu no Index นะครับผม ก็เป็นเกมของอนิเมะเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องพูดสั้นๆก็คือเป็นเรื่องของ Toaru นั่นเองนะครับ โอเค เรา Touch to start กันเลยดีกว่า ไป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  อันนี้ผมเล่นมาแล้วนี่ เดี๋ยว skip ไปก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาในเรื่องต่อ เดี๋ยวเรา skip ไปก่อน
なんとかしてみせる。
อันนี้เป็น
授業再開です。
ตัวที่เรากำลังเล่นอยู่ก็คือคามิโจโทมะนะครับ ส่วน ด้านฝ่ายตรงข้ามนั่นก็คือมิซากะนะ
ここ
ใช่
気をつけてくだ。
อันนี้อาจารย์โคโมเอะนะฮะ
それでは
จะมาสอนเรา แต่ว่าเราเล่นไปแล้วนะ ไปฮะ ใช้ skill นะ skill ของโทมานะ คือการ buff ให้ตีแรงขึ้นนะ มิซากะตีธรรมดานะครับ ถ้าหลอดสีเหลืองเต็มนะ เราจะสามารถใช้ special ได้ special ก็คือไอ้สีม่วงๆนะฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยตัวนี้ กดไปเลย special ต่อยมัน นี่ครับผม นี่เนี่ยโบะหน้าเขาให้
役に立てなくて。
แล้วก็มันจะมีธาตุที่ชนะทางหรือแพ้ทางอยู่นะครับผม ไปเรากด next ไปก่อน อันนี้เป็นเนื้อเรื่องนะครับผม เดี๋ยวขอ skip ไปก่อนนะ เดี๋ยวพามาดูใหม่
そのレベルゼロの。
お疲れ様でした。
ต่อไป อาจารย์โคโมอิก็จะ พาเราไปสุ่มนะครับผม
大事ですよ。
ครั้งแรกๆนะ เราก็จะใช้ ศูนย์เกโคตะนะ ไอตัวกบสีลุงๆเนี่ยฮะ เราเรียกว่าเกโคตะนะครับผม ไป กดโอเคไปเลย ดูซิเราจะได้อะไร ไอแมวตัวนี้ชื่อว่าสฟิงค์นะฮะ สฟิงค์ มาดูซิว่าเราจะได้กี่ดาว
わあ。
ไม่มีใครตามหลังแมวเลยนะ ไป เรามา อันนี้กี่ครั้ง 3 อันนี้เราจะได้ เขาจะแจกมา 3 ตัวละครก่อนนะครับ ก็คือโทมะ มิซากะ แล้วก็ อินเด็กซ์ นะครับ
おお、早速。
อันนี้เรากดข้ามไปเถอะ <laughs>
ポイントです。それ。
ไอตรงนี้นะจะเป็นที่จัดตัวละครว่าเราจะให้ตัวละครตัวไหนอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือตัว Battle นะครับ Battle ก็คือ
よくできました。
เหมือนที่เราต่อสู้กันเมื่อกี้ ใช่ ส่วน Assist นะครับจะเป็นฝ่ายสนับสนุนนั่นเอง มันจะดีมากเลยนะครับ ถ้าเลือก
ポイントです。
ธาตุให้มันตรงกัน นั่นก็คือสีแดงก็อยู่กับสีแดง ใช่ ไป เรากดอันนี้ไปเลย
ここに注目さ
อาจจะมีเสียงแทรกนิดหน่อยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก
忘れないでください。レッツゴー。
อันนี้ก็จะเป็น หน้าจัดตัวละครก่อนเข้าแมตช์ต่อสู้นะครับผม กดไปเลยฮะ อย่าได้กลัว
やってやろうじゃない。
มาเร็ว อันนี้หุ่นกระป๋องนะ เนี่ย อันนี้เราสามารถใช้ตัวซ้อนกันได้นะครับ
音ポイント。それでは。
อันนี้เขาจะให้ตีก่อน1ครั้งนะฮะ อันนี้เขาสอนก็ไปตามเขาเถอะ นี่ฮะ ฝ่ายสนับสนุนมันจะเป็น ไอ้เมื่อกี้ อินเด็กซ์ขึ้นมาเมื่อกี้ มันจะเป็นฝ่ายสนับสนุนแต่ละ skill แล้วก็ไอ้ตรงที่มันเป็น play point ที่มันเป็นไอ้เนี่ยฮะ 2อันตรงนั้นอ่ะ มันคือการเบรกนะครับ เบรกก็คือการที่เราตีฝ่ายศัตรู2ครั้ง แล้วมันก็จะโจมตีเรากลับคืนไม่ได้นะ เพราะมันไม่ให้โจมตีอ่ะ เหมือนมันเบรกไว้อะ เบรกไว้ turn หนึ่งอะไรนี้ เนี่ยฮะ มันจะขึ้นเบรก ดูนะ มันจะตีเราไม่ได้นะ เราเบรกไว้ <laughs> เบรกไว้ก่อน เหมือนอะไรล็อกขามันไม่รู้นะ
上
แล้วก็แยกการ์ดออกได้นะครับ บางตัวก็ไม่สามารถซ้อนกันได้นะครับ ใช้ special ของมิสกะนะครับ
やるわよ。
เพราะว่าสีน้ำเงินชนะทางสีแดงนะครับ
怪我しても知らないからね。
เรียบร้อย
お疲れ様でした。ポイント確認。はい。
โอเค
忘れ。
อาจจะมีเสียงซ้อนนะครับ คือเด็กๆเยอะนะ <laughs> เด็กมันเยอะ อันนี้เราจะมาสอนในการเรื่องอัพตัวละครนะ แรกๆมันก็ยังอัพเลเวลไม่ได้นะ เพราะว่าเลเวลของตัวละครจะอัพได้ตามเลเวลผู้เล่นนะ ตอนนี้ผมยังเลเวล1อยู่ ใช่
早速行ってみま。
ตรงส่วนของสมุดนี่สมุดบันทึกก็จะเป็นเรื่องภารกิจนะครับ
よくできません。
ไปสุ่มกันเลยนะครับ อันนี้นะจะเป็นการสุ่ม
感謝なのです。
10 ครั้งนะครับผม ศูนย์เกโคตะไปเลยนะครับ รู้สึกตื่นเต้น ไปอะ
待ってよ、スフィンクス。
จะไม่กดข้ามด้วย ดูเลย ดูไปด้วย
ほら。
นะ
あら。
わあ。
มาตัวเดียว เหงาเปลี่ยวหัวใจ ไป10ตัว จะได้ตัว2ดาวมา อุ้ย3ตัว ค่อยๆเปิดนะครับ อันนี้เป็นตัวอะไรไม่รู้นะ รู้แต่ตัวหลักๆนะฮะ เราเปิดไปก่อน อันนี้เป็นคุณหมอนะ คุณหมอ หน้าคล้ายๆกบเลย ได้อาจารย์โคโมอิมานะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ใครอะ ลืมชื่อหมดแล้วอะ <laughs> ช่างมันเถอะเนาะ
どうでした？
<laughs> เราไม่แคร์เรื่องชื่อเนาะ โอเค เรามาจัดทีมกันเลยนะครับ
それでは。
ส่วนการจัดทีมนะ จัดทีมอัตโนมัติก็กดนี่ครับ ขอบน แล้วก็กดคลิกไป มันก็จะจัดทีมให้เลยนะ
確認してくださいね。
เรียบร้อย ไม่ต้องเมื่อยนิ้วนะ
お疲れ様。忘れそれ。
อันนี้ก็จะเป็นเพลงนะครับ เดี๋ยวผมจะเงียบๆให้ฟังเนาะ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปเราก็จะมาล็อกอินนะ รับไปเลย 3,000 เกโคตะนะครับ ต่อไปนะก็อันนี้ใบ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีแล้วกันว่าไอเทมแต่ละไอเทมมันใช้ยังไง อันนี้คือตัวละครที่เราจะเอาไปสุ่มนะครับ
この場を収めてみせます。
เขาเรียกว่าไม่ใช่ตัวละครที่เราจะสุ่มดิ เราจะไปสุ่มเอาตัวละครนะครับ มันจะมีตรงอีเวนต์ของแต่ละตัวละครมาเป็นช่วงๆนะครับ อันนี้จะเป็นน้องอะไรไม่รู้นะ แต่เป็นสาย battle นะ battle คือสามารถยืนหน้าได้ ส่วนอีกคนผมไม่รู้นะว่าคือใคร สองคนเนี่ยไม่รู้จะใครเลย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย กดรับไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับ
達成したミッションは
ตอนนี้เรามี
ちゃんと確認してくださいね。
เกโคตะนะครับ เห็นเกโคตะมุมขวาบนนั่นไหม
きっと将来の役に立つので忘れたら。
6,000 แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาทำภารกิจก่อนนะครับ
ここに注目。忘れ。
ไม่ เราไม่ดูฮะ เรากดข้ามไปเลย ขี้เกียจดู พอกดไอ้ตรงเขียวๆนี่เสร็จแล้วนะครับ ก็เราอย่าลืมมารับของในกล่องทองนะครับ เพราะว่าของทั้งหมดมันจะรวบรวมมาใส่กล่องทองหมดเลย
達成したミッションは
ถ้าใครแบบ
ちゃんと確認してくださいね。
สมมุติถ้าใครจะเล่นเกมนี้นะ ก็
きっと将来の役に立つので
เวลารับของอะไรงี้แล้วมันไม่ขึ้นอะไรเงี้ย
忘れたらね
แบบสมมุติล็อกอินรับเกโคตะ
なのですよ。
3,000 อะไรเงี้ย แล้วมันไม่ขึ้น ทำไมไม่ขึ้น มันอยู่ในกล่องนี่นะครับ มันอยู่ในกล่องทองเนี่ยครับ โอเค เราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะ เราไม่รีโหลนะ เรามีอยู่ 6,000 ก่อนจะไปสุ่มนะครับ ไอ้ตรงนี้มันแบบฟรีนะครับ ฟรี 10 ครั้ง มันแจกไอเทมที่เราจะไป ไม่ใช่ไปดิ เอาไปอัพตัวละคร ไอ้พวกนี้นะ ก็ไปเลยผ่าน อานะ เอาสุ่มอะไรดี ส่วนตัวนะผมไม่ชอบตัวนี้เลย เพราะว่าผมเคยได้แล้วครั้งหนึ่งมันจะเป็นตัว support เพราะฉะนั้นผมจะมาสุ่มนี่ดีกว่า 10 ครั้ง ไปเลยนะครับ ดูซิว่าสฟิงค์จะตาวิงวิงหรือเปล่า ไม่วิงนะ
待ってよ、スフィンクス。
ถ้ามันได้ตัวดีๆนะครับ มันจะมีตัวอะไรก็ไม่รู้นะฮะ วิ่งตามแมวมา ตรงฉากด้านหลัง
わあ。
เนี่ยฮะหนึ่งตัวนะ เมดขึ้น แสดงว่าการันตี2ดาวแน่นอนครับ มันอาจจะเซอร์ไพรส์เราก็ได้ แหม เซอร์ไพรส์เราแหละ ใช่ไหม นี่ไงเราได้แล้วน้องมิสกาที่เป็นหุ่นยนต์ อุ้ยได้อเลสเตอร์ด้วยอเลสเตอร์อันนี้ไม่ใช่ทอไม่ใช่ของเกม RV นะ <laughs> เป็นอเลสเตอร์เกม Toaru โอเคเราได้ตัวมาแล้วนะฮะ ถามว่าเราจะสุ่มต่อไหมไปให้สุดครับ <laughs> เราต้องไปให้สุดใช่ไหม
待ってよスフィンクス。
ไปเลยนะฮะ ดูซิจะได้
ほら。
กี่ตัวเอ้ยไม่ใช่กี่ตัวดิจะได้ตัวดีหรือเปล่า กูว่าวิ่งมาตัวเดียวชัวร์เลย <laughs> ชัดเจน การันตี2ดาวมันอาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบอาจจะมีตัวแรออกมาให้ก็ได้ กูถอนคำพูด <laughs> สุ่มเลยอย่ารีรอนะ อือหือ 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 เข้มย้วยเลยนะโอ้โห ขอบคุณมาก ต่อไปนะเราไปจัดทีมที่หัวน้องมิสกะ <laughs> เรียกหัวเลยนะ กดมุมขวาบนนะเดี๋ยวเราจะบอกนะไอ้นี่คือธาตุนะครับ ธาตุแต่ละธาตุ เราจะบอกก่อนนะธาตุสีแดงนะฮะสีแดงตัวนี้ก็คือ ก็สีแดงนั่นแหละ <laughs> สีแดงนะครับจะแพ้ทางของนี่นะสีน้ำเงินตรงนี้นะ สีน้ำเงินหรือสีฟ้านั่นแหละแล้วก็สี ฟ้านะครับจะแพ้ทางสีเขียว ใช่แล้วสีเขียวจะ ชนะสีฟ้างงไหม งงไหมเอาง่ายๆคือแดงชนะเขียวเขียวชนะฟ้าฟ้าชนะแดงมันจะวนลูปใช่ฮะแล้วก็ส่วนสีทองกับสีม่วงนะครับมันจะชนะกันเองฮะ ใช่มันชนะกันเองแล้วก็กดติ๊ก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 ไปเลย ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องติ๊กออกนะครับติ๊กติ๊กไปเลย3อันแล้วก็ไอ้ตรงนี้นะมันจะเน้นนะฮะส่วนไอ้ตรง ที่ผมกำลังติ๊กอยู่ตรงนี้ก็คือมันเน้นทีมสมดุลนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับจะเน้นโจมตีครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายจะเน้นป้องกันเราสมดุลนะ สองอันนี้ก็ติ๊กติ๊กไว้เลยนะไปเลย นี่มันก็จะจัดทีมให้เราเราก็กดบันทึกไปได้เลย เอาละ เราไปสู้กันดีกว่านะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องนะ story
俺こと上条当麻は不幸体質である。
อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับแบบว่า
それはもうギャグとして消化しても大丈夫なレベルの。
แบบแนะนำตัวละครแนะนำตัวเองนะว่าชื่อโทมะเป็นคนที่ซวยแต่มีพลังวิเศษมือขวานะครับมือขวา
例を挙げカップやその腕をそうだって。
มือพลังวิเศษของโทมะก็คือมือขวาของเขาแล้วก็ เขาจะเป็นคนที่โชคร้าย
女の
<laughs> มือขวาที่เป็นพลังพิเศษกับนำโชคร้ายมาหา
おな
え、
たお
อันนี้เจออีเด็กครั้งแรกนะครับ
このこんなのでよかったら。
อีเด็กบอกว่าอีเด็กหิวข้าวนะ ส่วนโทมัสก็บอกว่า <laughs> นั่นแหละเดี๋ยวหาอะไรให้กินนะ นี่นะ
ありがとう。
แต่ว่าเป็นขนมปังที่เน่าแล้วนะอยู่ในตู้เย็น
そしていただきます。
え、
คุณคงเดาไม่ยากหรอกครับ 3 2 1 นั่นแหละครับ <laughs> โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็เราจะมาต่อใน part หน้านะครับ ส่วนใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ ส่วนสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ ฝากกดติดตาม หรือไม่ต้องติดตามก็ได้นะ แค่คุณเข้ามาดูผมก็ดีใจแล้วนะครับ ก็ขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับ ทุกคนที่ติดตามผมนะครับ ที่ผมไม่ได้ลงคลิปมานานนาน คือ ผมไม่รู้จะเล่นเกมอะไรลงดีนะครับ <laughs> ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ไปรอดู part ที่2นะครับ ว่า เราจะสู้ไอ้ด่านนี้ได้หรือเปล่า แล้วก็น่าจะได้แหละเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่เนาะ